จารย์พูดอยู่คนเดียวหรือเปล่า
ไม่ได้ยินครับอาจารย์
ไม่ได้ยินครับ
ถึงว่า หรอ
ไม่ได้
ถึงว่าถามอะไรก็ไม่มีใครตอบรับ
ครับ
<laughs> ว่าตายตาย อ่ะ เมื่อกี้เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้บ้านของคุณลุงนี่เห็นแล้วเนาะคุณลุงขายแล้วนะคะขายละ คุณลุงขายแล้วก็ทุบทิ้งนะคะ อันนี้ ของประเทศจีนนะ นี่สองหลังนี้ก็ไม่ยอมขาย ประเทศจีนไม่ขายก็ได้แต่เขามีวิธีกดดันยังไงคะมองออกไหมเขาใช้วิธีกดดันยังไงสองบ้านสองหลังเนี้ย เขาทำยังไงคะ เขาทำยังไงเนี่ย เห็นไหมอะไรมันหายไปรอบๆบ้านเนี่ย ดูออกไหม เขากดดัน
ต้นไม้
เนี่ยสองหลังนี้ไม่ยอมขายเนี่ยเขาทำยังไงคะเห็นรถไหมเนี่ย
เพราะถมที่รอบๆครับ
ถมหรือขุด
ขุดดินหรือเปล่าครับขุดดินหรือเปล่าครับ
เอาถนนออกป่ะครับ
ใช่ใช่เขาขุดดินออกเอาถนนออกก็คือที่ส่วนอื่นนะมันขายหมดแล้วไง ที่ส่วนอื่นนะขายหมดแล้วแต่ไอ้สองหลังเนี้ยไม่ยอมขาย สองหลังนี้ไม่ยอมขายใช่ไหม โดยทั่วไปแล้วเนี่ยวิธีกดดันก็คือเขาก็จะขุดดินออกให้หมดเลยนะขุดแบบรอบๆอ่ะ ก็เหลือเป็นบ้านอย่างเงี้ยอยู่ได้อยู่ไปอ่ะ จนกว่าคุณจะยอมขายอ่ะ กดดันกดดันอยู่ได้อยู่ไปนะคะกดดัน อันนี้ก็ไม่อันนี้ภาพนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่อันนี้ก็อ้อมถนนให้นะคะ อันนี้โหดหน่อยโหดอันเนี้ย ก็ใช้วิธีเดียวกันนี่ก็ยังขุดอยู่เลยนะเห็นไหมยังขุดอยู่เลย ขุดอยู่เลยรถก็ขุดไป ไอ้หลังนี้ไม่ยอมขายใช่ไหม อันนี้อาจารย์ว่าเนี่ยถ้าตกลงมาเนี่ยไม่ใช่แค่ถลอกนะ อาจจะขาหักไปเลยเนี่ยตกลงมาเนี่ยสูงมากดูสิ สูงมาก แต่เขายังใจดีนะยังมีถนนให้เข้าให้ออกอยู่ตรงนี้นะเนี่ย ยังมีถนนให้เข้าให้ออกได้เนี่ย ก็ไม่ยอมขายก็ใช้วิธีกดดันก็คือขุดเอา ขุดแบบนี้แหละนะคะ อันนี้ขุดแบบเบาๆ ขุดแค่รอบๆนะคะ อันนี้ก็ ปล่อยตั้งอยู่อย่างนี้แหละกลางถนนแบบนี้แหละไม่ขาย นะคะไม่ขาย อันนี้ก็ขุดเอา อันนี้เป็นไงคะ รอบๆจะเป็นยังไง เป็นตึกเป็นคอนโดก็เป็นไป ฉันก็ปลูกผักไปนะคะ ไม่ นะคะ อันนี้น่ารัก อันนี้ฉันชอบ เคยดูหนังจีนไหม หนังจีนแบบโบราณโบราณอ่ะ เป็นบ้านแบบบ้านดินอ่ะ ฉันก็ไม่ขายเนี่ยอยู่กลางถนนมากเลยอ่ะ ไม่ขายอะไรเงี้ย น่ารักดี นะคะ นี่ก็ไม่ขาย อันนี้เป็นภาพเดียวกับ อันแรกอ่ะ ที่เขาขุดสูงๆอ่ะ เห็นไหม นี่คือหลังเดียวที่ไม่ยอมขายเนี่ย หลังเนี้ยไม่ยอมขาย แล้วเราดูรอบๆสิ เขาเป็นอุตสาหกรรม เขาเป็นธุรกิจไปหมดแล้วอ่ะ ไอ้หลังนี้ไม่ยอมขายอ่ะ นี่ยังขุดอยู่นะเนี่ย เห็นไหม รถเต็มเลยเนี่ย นี่ก็ขุดอยู่นะเนี่ย ขุดอยู่เลยเนี่ย ขุดเต็มไปหมดเลย กดดันมาก นะคะ กดดันมาก เพราะเหลือแค่ตึกนี้ตึกเดียว ถ้าเกิดยอมขายนะ พื้นที่ตรงนี้นี่ปรับปรุงได้อีกเยอะมากเลยอะนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี้ขายไปหรือยัง นะคะ อันนี้ก็เป็น ที่จีนเหมือนกัน อันนี้เขายอมขาย แต่ว่าเขาให้รัฐเนี่ยที่จีนเนี่ย ลากบ้านหนี ก็คือ เขายอมขายให้เป็นทำเป็นถนนได้